อร่อยอ่ะ ใครทำ
ทำเอง
ใครกิน
กินเอง
รีวิวรสชาติ
เค็ม
หันหน้ามาแบบอร่อย หันหน้ามาอร่อย ช่วยกินหน่อย แดกข้าวให้หมด โอ้โห กล้ำกลืนฝืนกิน กินให้มันอร่อยเลยเนี่ย คำสุดท้ายแล้ว เร็ว เฮ้ยเนอะ มันต้องซดน้ำนะ มึงบอกอะ ซดหน่อย หันหน้ามาอร่อย ชูนิ้ว